โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox แบบ Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาอธิบายในส่วนการปลดแบนนะครับหลายคนก็ปลดแบนได้แล้วนะครับเกิดจากอะไรถึงปลดแบนได้นั่นเองแต่บางคนก็ยังปลดแบนไม่ได้นะครับเพราะอะไรนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับว่าวิธีการแก้แก้ยังไงแล้วก็สำหรับคนที่โดนเอ่อสำหรับคนที่ปลดแบนแล้วเนี่ยเขาปลดแบนเพราะอะไรนั่นเองนะครับวันนี้จะมาอธิบายทั้งหมดเลยนะครับใครที่อยากรู้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขออธิบายในส่วนรหัสตัวนี้ก่อนนะครับที่พี่ซื้อมาจากเว็บ Red Shop นั่นเองนะครับสำหรับผลโมจิตื่นครบทุก skill นะครับนี่ของจริงนะครับไม่ได้โม้นะครับนี่โอ้โหครบทุก skill เลยนะครับ mastery สามร้อยนะครับอ่านะครับแล้วก็มีทางด้านดาบคู่มาด้วยนะครับดาบคู่เนี่ยจะสุ่มนะในส่วนผลโมจิตื่นนะครับรหัสโมจิตื่นในส่วนเว็บ Red Shop นั่นเองครับพร้อมกับหมัด superhuman โอ้โหตึงๆเลยนะครับส่วน item ก็มีเคียวมาด้วยนะครับก็คือจะสุ่มทั้งสองอย่างนี้ก็คือถ้าใครดวงดีก็คือจะมีเคียวมีดาบคู่นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับมีอะไรอ่ะมีผลปีทรงปีศาจนะครับมีกระจกให้ทำเผ่า วี สี่ ด้วยนะครับเงินเมลียี่สิบล้านนะครับเงินม่วง หมื่นเก้าพัน นั่นเองนะครับเลเวลตันประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไก่ตันตึงๆแบบนี้ที่มีเว็บมาแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับก็จะเป็นเว็บนี้เลยนะครับนี่นะครับผมอ่ะเว็บ Red Shop เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับใครเข้ามาหน้าแรกแล้วเนี่ยก็คือให้กดสมัครสมาชิกแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับจากนั้นกดที่เติมเงินตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะนะครับแล้วก็กดที่อั่งเปานะครับติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาเข้ามานะครับผมทำไม่ถูกนะวิธีในหน้าเพจก็มีนะครับกดติดต่อเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับพอเติมเสร็จก็กดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้ก็จะมีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเริ่มต้นนะครับสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทมีโอกาสเกลือนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอยู่ที่ดวงเราล้วนๆนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันหกหมัดนะครับผลเสือตึงๆโมจิครบทุก skill ตามที่พี่บอกอยู่ตรงนี้นี่เลยนะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งการันตีดาบคู่โอเด้งตึงๆนะครับผมในส่วนคลิปนี้พี่ขอมาแจกทางด้านของนะครับไก่ตัน หนึ่งถึงหก หมัดละกันนะครับสักสองรหัสเนาะนะครับผมใครอยากได้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับมากดสั่งซื้อไปเลยครับผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับรหัสจะอยู่ตรงประวัติตรงนี้นี่อันนี้เป็นรหัสแรกนะครับบนล่างเนาะตรงเว้นวรรคก็คือบนล่างแยกตรงนี้นะครับส่วนอันข้างบนนะครับอ้าวอยู่ไหนอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ refresh ก่อนอ้าวหายไปเลยนะครับแล้วก็รหัสข้างล่างก็จะเป็นอันนี้นี่รหัสที่สองนะครับใครได้ไปก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมก็แต่ประมาณนี้เลยนะครับใครอยากสุ่มอยากซื้อนะครับเว็บ Red Shop ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้พี่ขอมาอธิบายก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยพี่ก็ไปเจอ ในกลุ่ม Roblox Thailand มานั่นเองนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งโพสต์นะครับผม อ่า Roblox ได้ปลดลบ Account ครับนี่นะครับ อันนี้ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นทางด้านของรูปของ ไอ ดี น้องเขา นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นแบบหน้าโปรไฟล์นะครับ อ่า หน้าโปรไฟล์ที่เข้าเกมหน้า home เนี่ยนะครับ ก็คือน้องเขาปลดแล้วนะครับ เขาก็ก็โพสต์เมื่อวานน้องก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็แสดงความยินดีกันด้วย นะครับ ผมก็คือพี่ต้องขออธิบายก่อนว่าคนที่ปลดแบบไม่แจ้งเตือนน่ะนะครับผมใครที่ปลดแบบไม่แจ้งเตือนทางเมลก็คือเข้าได้เลยเนี่ย ก็คือจะประมาณว่าโดนแบนมั่วๆนะครับ โดนทางแอดมินแบนมั่วแล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับ ส่งเรื่องเสร็จก็คือประมาณเกือบเดือนอะนะครับ ก็คือเขาจะปลดให้ทยอยปลดให้ประมาณนั้นนะครับ ส่วนที่ใครยังไม่ปลดเนี่ย อันนี้พี่เดานะ น่าจะแบบเติม Robux พิษประมาณนี้นะครับ น่าน่าจะไม่ปลดนะในส่วนนี้นะครับ แต่อันนี้ที่ปลดเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าแบบไหนแต่พี่เนี่ยเดาว่าเขา โดนแบนมั่วก็เลยแบบปลดให้นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมทีนี้โดนแบนเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น Account Delete นั่นเองนะครับ เหมือนเราไปเติม Robux พิษหรือว่าเติม Robux ราคาถูกตามเพจต่างๆ แบบเขาเติม Robux พิษอะไรประมาณนี้นะครับ นี่พี่ไม่ได้ว่าเพจไหนนะ แต่ว่าพี่บอกว่าเติมแบบ Robux พิษประมาณนั้นนะครับ ก็คือจะมีโอกาสที่จะโดนแบน Account Delete นั่นเองนะครับ หรือว่าลบ Account ประมาณนั้นนะครับ จะขึ้นรูปแบบนี้มานั่นเองนะ บางคนก็โดนแต่วันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วนะครับโอ้ตั้งแต่ ต้นเดือนนะครับ ก็ถือว่านานมากนะครับโอ้โหนะครับ ต้นเดือนหรือเปล่าวะอ่ะใช่แหละใช่แหละใช่แหละนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ ถ้าเราส่งเรื่องไปแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือถ้าเราส่งเรื่องไปแล้วก็จะมีอีเมลตอบกลับมาประมาณนี้นะครับอ่าให้เรารอให้เราแบบ ส่งเรื่องเพิ่มเติมอะไรประมาณนั้น แล้วแต่เรานะครับทีนี้ส่งเรื่องส่งยังไง เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับผมที่พี่ อ่าทำไว้ตั้งแต่ ช่วงแรกนะครับ พี่ก็ทำใส่ชีตไว้นะครับ นี่นะครับอ่ะก็คือ ขั้นตอนเนี่ยง่าย ๆ เลยเข้าไปที่ www นะครับผม อ่า roblox dot com นะครับ slash support อ่า support นั่นเองนะครับ จากนั้นก็กรอกชื่อ Roblox และอีเมลนะครับที่สมัครของเรานะครับสามกรอกหมวดหมู่ตามนี้นะครับ แล้วก็สี่ใส่เหตุผลตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะ เข้าแล้วก็ไปกรอกให้ดูว่ามันเป็นยังไงสำหรับใครที่อยากกรอกข้อมูลอีกรอบนะครับ ก็สามารถกรอกได้เลยมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ากรอกยังไงนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะได้หน้านี้เข้ามานะครับ กดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากรอก username นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อพี่ยกตัวอย่างนะนะครับ ก็คือเป็นชื่อของเราในรหัสนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ใส่ Gmail นะครับ ที่เราเชื่อมไว้หรือว่าใครที่ไม่ได้เชื่อมเมลในรหัสไว้เนี่ยก็คือให้ใส่ Gmail อีเมลที่เราใช้ประจำอะนะครับ เพื่อจะให้ แอดมินส่งคำตอบส่งยังไงอะแจ้งเตือนมาทางเมลนี้นั่นเองนะครับก็ใส่ไปสองรอบนะนะครับจากนั้นข้างล่างให้เลือกอะไรครับผมข้างล่างก็เลือกอ่าสิ่งที่เราเล่น Roblox เล่นในไหนนะครับเล่นใน พี ซี เล่นใน iPhone iPad Android นะครับอ่าสมมติเราเล่นใน Android ก็กด Android ไปนะครับจากนั้นอันนี้เลือกอันไหนครับผมอันนี้เลือกที่อันที่สองครับนี่อันที่สองตรงนี้นะตามเมาส์พี่เลยนะนี่แล้วก็เลือกอีกอันนึงเป็น อันที่สองเหมือนเดิม Robux อันนี้กดเข้าไปปั๊บเรียบร้อยจากนั้นที่สำคัญตรงนี้ใส่เหตุผลนะครับพี่เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับพวกรายละเอียดต่างๆเหตุผลต่างๆไว้ในคอมเมนต์นี้เลยนะครับแล้วก็กดวางเข้าไปตรงนี้เห็นปะ นะครับนี่ถ้าเรากด submit นี่ก็คือ มันจะทำเรื่องนะครับยืนยันเรื่องให้เราผ่านเมลตรงนี้นั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้เองอันนี้เป็นวิธีการยื่นเรื่องนะครับการปลดแบน นะครับบางคนก็ยังไม่ยื่นเรื่องนะครับก็เอาสูตรนี้ไปยื่นเรื่องได้เลยอันนี้พี่สอนตั้งแต่เมื่อ สามสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ย้อนดูในช่องได้เลยนะพี่สอนไว้ละเอียดเลยนะครับบางคนก็ปลดนะครับบางคนก็ยังไม่ปลดนะครับแต่ที่คร่าวๆเนี่ยพี่เดาว่า คนที่ปลดก็คือคนที่โดนแบนมั่วนะครับย้ำว่าคนที่โดนแบนมั่วแล้วก็โดนแบนไปเลยนะครับทีนี้ก็ปลดแบบไม่แจ้งเตือนประมาณนั้นนะครับส่วนคนที่ยังไม่ปลดเนี่ยพี่เดาว่าอันนี้พี่เดานะนะครับน่าจะเป็น Robux พิษนะครับที่เราเติมมานะครับ Robux ราราคาถูกเนี่ยนะครับที่เราเติมมาจากที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ช่างนะครับอาจจะเป็นในส่วนนี้นะครับผมก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่เช็ค ไอ ดี นะครับก็รีบเข้าเช็คดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ไอ ดี น้องปลดหรือยังนะหรือว่ายังไม่ปลดก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันในส่วนนี้ครับโอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาอธิบายสั้นๆนะครับในเรื่องของที่เป็นประเด็นกันในกลุ่มเนาะพี่ก็มาสรุปให้ฟังนะครับแล้วก็มาสอนวิธีการปลดแบนก็คร่าวๆประมาณนี้ครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ